เหมือนตามติดชีวิต INTO1
เขาจะมาแบบเลือกห้องพักกัน อย่าเพิ่งดีใจไป Welcome home
วอซ่าน เป็นบ้านเลย
ใช่เป็นบ้านเขาซื้อบ้านเลย
เป็นบ้านเลย ใช่
บ้านหลังนี้อยู่ที่ปักกิ่งรูฮารุฮารามาก
อันนี้เป็นโซน living room เป็นโซนที่ใช้ร่วมกัน
ฮารุฮารามากด้วยดิ ดูเสียงน้องนายคือแบบ
ของกิน
ขายฝันนะ
ก็เบาไปก็เบาไป
นี่ นายก็บอกว่า
ฉันโชคดีเหลือเกินที่ได้เดบิวต์
lucky to be พี่เกิร์เธอแพท สิ่งที่ไม่รู้ลายสกาย INTO1 นายก็คือแบบไม่หยุด
นายตื่นเต้นมาก
มีความสุขที่สุดเลย
เมื่อกี้แอบเห็นอาหารไทยด้วยเล็กๆ
จนมาคายซีน
没有没有。
มีคนอยากนอน
สิ่งที่ฉันจะเดินเข้าไปหาเลยคือสตรอเบอรี่
สไตล์ช่วงนะคะทุกคนต้องคีปลำดับของตัวเอง
来到我们的房间。
ห้องพวกเรา
รีหวานรีหวานหิว
兄弟们，感觉好忙啊！这两天我们在忙什么？你们还记得吗？我忙忘了，感觉。
ยุ่งจนลืมไปเลย
这一切好像做梦一样。
就是24号是总决赛，现在过了2天。
我的天哪，我们过两天。
อืมสองวัน วันที่สองเอาเลย
ใช
เริ่ม่เลย
คือผ่านไปแล้ว2วันแต่ก็ยังเหมือนแบบเหมือนยังอยู่ในความฝันอยู่เลยเหมือนแบบว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างคือลืมไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันเร็วมาก
วันละวอล์ก
这样才
ยังไม่เชื่อว่าได้เดบิวต์
ยังไม่ได้นอนเลย
ไม่ได้นอนเลยแพทริกบอก
大家过了一辈子。
ดินโน่
什么鬼啊！来个闭嘴啊！
สองกล้องสีแตกต่างกันอย่างชัดเจน
你们拿到手机了吗？
เสี่ยวจิว
นายได้กินแล้ว
还没手机，还没有装。
มิกะไม่คุยกับใครเลย
可以了，可以了，不用装了，不用装了。
รีหวานชอบเช่นกัน
你们第一个联系的人是谁？
老妈，
我也是。
我也是，我妈妈，
我也是我妈。
哎妈，我
ส่วนใหญ่เป็นแม่เนาะ
我也是我的妈妈。你现在还没有联系任何人吗？
ทุกคนดูชอบกินสตรอเบอรี่เนาะ
好像没有。
กินง่ายอ่ะ
看大家都跟妈妈关系好好。
嗯，哎，有人先给爸爸打电话了吗？
我的妈妈，我的
มีกะโทรหาน้องพ่ออะไรแม่
สีกล้องก็คือทำให้สตรอเบอรี่กลายเป็นสีน้ำตาลไปเลยเมื่อกี้
อยากเป็น roommate กับใครมากที่สุด หรือว่าอยากมีห้องคู่หรือว่าอยากมีห้องเดี่ยว
เออ
ให้โหวตให้เลือก
哎，兄弟们，你们喜欢一个人住还是喜欢就是跟室友住？你们这里最多的是两个人间，这里。
สหาย
都可以。我喜欢12个人一起住。
อยากอยู่กับ12คน
เดี๋ยวเดี๋ยว
那个双人间，
那双人间很大，主要是。
ลินโมบอกอยากอยู่กับเอเค
ใช่
เอาแล้ว
เรือนี้ก็คือกรี๊ดแล้วนะ
这样你们不想有朋友在你们的房间，我跟刘宇可以牺牲我们的
你中文有点太好了。
ภาษาจีนดีเกินไปแล้ว
จริงเหมือนคนจีนคนหนึ่ง
มิกะ
เออ
因为他 teach me 跳舞。
我叫他跳舞，他叫我唱歌。
我就不相信你们在房间里。
Perfect เลย
我刚想说，我才不信呢。
ให้คนอื่นพูด
จะรับหน้าที่อะไรในบ้านหลังนี้เช่นแบบแม่บ้านพ่อบ้านหรือว่าจะเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยทำกับข้าวอะไรเงี้ย
我是什么？大家都不用说了吧？
干净整洁担当吧。
我是保洁担当啊。
从今天刘宇的衣服就能看
เจ๊หยดตื่นยังลูก
保洁担当。
我穿的很保洁是吗？
你再给他看一下。
Santa。
干饭担当哦，干担当特别能吃。
คนกิน
Boss，我够了。
啊，对对对对。
那晚呢？
รีหวาน
什么担当？
担当。
哦，我知道他什么担当，他打鼾担当。
กลน
อย่าล้อน้อง
อย่าล้อ
这么紧张吗？
怎么我听不到？
哎，战斗战斗。
对哦。
隔离的时候。
隔离的时候。你好
Mika， Are you 你比刘宇干净吗
You think you're more
Who's more?
Wait, but I'm clean in like a really germaphobe way. Like germs, I'm scared.
哦，他是那种他怕细菌和就是那种
洁癖担当啊，
的那种。
小九，
小
没有，
不用，我是正常的。ชาวบ้านชาวบ้าน
ชาวบ้านหนึ่ง
我没有什么特别。
担当
是啥？那是我。
林默，林默，林默，怎么担当？
我一直没想好养鸡担当吗？
เลี้ยงไก่
想在那养个鸡。
你真养啊？
你养5只在后面，每天不带出来。
真的可以养，给它围栏围起来。
เอาแล้วจริงจังมีไก่แน่นอน
มาก
充满人气，就是那种。
我不想闻到那个气，
我不想闻到那个味道，那不是充满人气，那
而且你们俩不让他做饭吗？到时候
咱们好不容易到了城市，咱能变个农村干部。那博远啥担当？
我做饭，
厨师担当。
我跟他 battle，
对，
还有
我觉得多来一点厨师担当，我们可以多
哎，你看
吃点菜。
米卡做日式的，你是啥的？营口式。哦，要他西餐的。我是西南餐。
ตะวันตกเฉียง
哎，我不服，我不服，这事儿我不服。
啊，他也做很好。
哎，你吃过吗？
พี่เคอก็ไม่หยุดเลยอ่ะ
好吃吗？
好吃。
我这事我不服。
ทำไม
battle
你是哪个派系的？
我张系。
那不是。
你们 battle 我想试吃。
我是一直饿担当，因为我一直在吃零食，一直在吃所有的东西。
你们帮我想一个吧。
แต่แพทริกดูเหนื่อยมากเลย
那个如果要换灯泡，
身高担当
做不到
<laughs>
หน้าที่เปลี่ยนหลอดไฟ
เป็น maintenance boy
我可以是任何担当。
OK，
你做饭吧。
除了做饭。
我是什么担当啊？
不，我是大巴。对，我是玄关，我是这里玄关。
เป็นคนใช้เสียง
玄关的。
对，我在这里玄关，因为每次就是很多人叫不起床的时候，都是我去催别人起床。
他真的把所有
ขณะการตอบคำถามก็ยังตอบตามลำดับ
从来不需要妆，从来不需要发，从来不需要洗澡，就是他。
我还洗澡好吗？我一个空被子跟
AK 是可以为了通告，他可以为了准时放弃任何东西，所以他
对对对，这一点是
他会是那个
他每次都是第一个到，
对，
所有都是第一个到。
你看我明明是在夸你。
你们少吃点到吧，那以后。
กินน้ำแล้ว
非常重要的时刻要来临了，我们要选择每个人创作一个
ท่าต้องมีท่า
ต้องมีท่าตอนไปแบบพบสื่อหรือไปที่ไหนก็ตาม
我们是 INTO1
我们专属于 INTO1 的手势。
哇เราลองออกแบบให้เขาไหม
Into one
โอ้ง่ายมาก
ก็คล้ายๆกับชื่อเพลงของเพลงเขา ยกขึ้นมาข้างบนก่อน in
In
two one กดดันแล้ว
In
โอ้โหข้ามเลย ข้ามเลยข้ามเลย
In two one ทำไมอ่ะมาแล้ว in มาแล้ว in มาแล้ว
two
อ่ะ in two in two อ๋อเป็น
in two one
โอ้ยเจ็บเหมือนกันนะ
เปิดโหวตเปิดโหวตเปิดโหวต
ตัดเขาอีก
จริงจังเลยนะจริงจังเลย
เดี๋ยวนะ
In two two คือใจ
ต้องทุบไหม
ใช่ต้องทุบต้องทุบเข้าไป เราต้องระลึกด้วยว่านี่คือคันเป็นทีม แล้ว one ก็คือการกระจายวัฒนธรรมป๊อปออกไปเป็นหนึ่งเดียว
แหม
two one
หลอกมาแล้ว
大家好，我们是 in two one。
大家好เติ้ล in two เอาไม่ in ของมึง in ของมึงทำไมอ่ะกูลืมกูดูมึงเยอะอ่ะ in อย่างนี้เลยอ่ะ in two one
กูเกลียด
เอาดูฉันออก
ยากมากอันนี้ยากมากน้องหลิวคิดได้เชื่อดิ
你有什么想法？
เสียวจิ๋ว
老师们
没有，你有吗？
เออรีบอ่านรีบอ่านโอ้
Into one, into one，
这太难了，这个。
要起飞了怎么办？立完立完，给我们一个 choreo。
对呀，
编舞编舞编舞。
Because we have to think of something.
ท่านี้ต้องมาก่อน
我有两个 like into one 啊，into one，还有 into one。
เอาอันไหนดี เขาชอบอันนี้กันเหรอ
那个说了，这个
แต่มันยากนะ
其实我也喜欢这个，因为它有一个开的过程，
对。
它有个开合，
但是开的不好做。
开
对，开关。
所以是这个要太奇怪了。
没有，这是一个过程，
กระบวนการ
很好。
对，我觉得这个齐一点。
对，这个很酷的。
对，干净一点。
这个像兄弟之间的这种感情。
Fighting fighting，有种很坚韧的那种感觉，
哦，
有力量，
有力，
มีกำลัง
我们一起试一下。
所以我觉
我们先第一遍口号喊慢一点。
This is very
脉搏对脉搏，就是我们血液对血液。来，准备，大家好，我们是
Into One。
โอ้เขาทำพร้อมกันมากเลยอ่ะ พร้อมจนตกใจเลยอ่ะ
นี่คือรอบแรกนะ
Into One
Into One 大家好，我们是
Into One
in ขึ้นมาอยู่เฉย
In
into one อย่างนี้ก่อนเป็นหัวใจก่อน แล้วก็เปิดอย่างนี้ฟื้
อ๋อหันหน้าออกด้วยนะ หันมือออก
ใช่
หันมือออก
อันนี้อยู่อย่างนี้ อันนี้หันออก
เออ
อันนี้หันออก
อันนี้หันออก
อย่างนี้อย่างนี้ หัวใจอย่างนี้ก่อน หัวใจอย่างนี้ก่อนแล้วก็
in
ตรงอันนี้คือ two แล้วก็
ขวาชี้บน
กับนี้แล้วก็อย่างนี้
เฮ้ย
ถูกแล้ว
ยังทำไม่ได้ว่ะ
ฟื้บเงี้ยแค่นี้เองพร้อมคำร้องเลยดีกว่า
脉搏就是我们血液对血液。
อินขึ้นนะ
เลือดกับเลือดชน
准备，大家好，我们是
Into One。
สวยมาก
接下来我们要进行一个更好
จับฉลากแบ่งห้อง
อ๋ออยู่เป็นคู่เหรอ
的part，这是你们最关心的。
น่าจะมีห้องเดี่ยวแล้วก็ห้องคู่
终于要决定谁住在哪个房间了。这上面写着 A B，应该是我们有两栋。
ห้องสองตึก
Wait, wait, what? What?
这是 A，这是 A。
Oh my god.
OK enough。
抽这个
我们一起啊，一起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 。Three, two, one, show your card。看一看，哎，我是什么？哎，有一
เป็นอีโมจิ
เป็นอีโมจิ
อีโมจิใครเหมือนกันได้อยู่ เฮ้ย เคยหวีกับหลิวยี่แล้วอยู่ด้วยกัน
哎，我想要你那间。
แต่แรกได้อย่างอิสระ
哎，这个是哪一间啊？
那间。哦，刘宇。
อ่าตึก A ห้องคู่หลิวยี่โจโหยี่
ห้องเดี่ยวได้ซันตาลิกินายหลิวจาง ห้อง
ฉันอยู่ห้องเดียวกับโจโหยี่ใช่ไหม
我跟周黑宇一个屋子是吗？
我们好吵啊！
เอา
405อยู่ด้วยกัน
เอางงมาก405
没有想到吧？
哎，
给我！
นายอยากอยู่กับหลิวยี่
好，接下来就要去看我和周黑宇的房间。
อยากอยู่กับ
ว้าว
你看这样看平平无奇。
ก็มีความแบบ หอพักนักศึกษา
ใช่
นายดูแบบนี้มันธรรมดาธรรมดาใช่ไหม
对吧？但是你们看一下这个浴室，
โอ้โห
แต่ห้องน้ำอลังการ
ห้องน้ำดีห้องน้ำดี
นี่ว่าน่าจะมีแค่เตียงที่แบบว่าดูแบบ
ดูแบบไม่เข้ากับ
เออ
ไม่เข้ากับห้อง ถ้าเปลี่ยนเตียงก็คงโอเค
เหมือน feeling ดูตั้งใจให้มันดูแบบอย่างนั้นนะแต่ห้องน้ำเลิศนะ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำเลิศนะ
这是唯一一个有浴缸的。
โอ้
我的运气太太太好了吧！
เนาะ
เออห้องใหญ่อยู่นะ
我们去看赞多的房间吧。走走走，赞多的。
หอพักนักศึกษาเลยอันเนี้ย
米卡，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 
那这个脑子没事没事，
当地
没事。
学习中文，睡觉。
睡觉
อ๋อเป็นห้องเดียวเลยซานต้าลิกิอะไรเงี้ยในห้องเดียวหมดเลย
เหมือนห้อง ที่บราซิลว่าซ่าน
อืม
这个在巴西的房间。
เจ้าฉง
哦，你的吗？哦，
所以你可以说葡萄牙语在这个房间。
พูดภาษาโปรตุเกสในห้องนี้ได้
ตัวไม่มาก็ยังร้อนเนาะ
แรงเยอะตั้งเลยเนาะซันต้านี้หลิวจาง
หลิวจางนี่ห้องหลิวจาง
มืดจังอ่ะ
这是我的，我要买个桌子放在这里，做音乐，做音乐。
ควรเปลี่ยนเตียงเปลี่ยนผ้าปู
ใช่
แล้วแบบเพิ่มไฟหน่อย
นี่รู้สึกว่าแบบ คือห้องอะโอเค
แต่เตียง
แต่เตียงไม่ match เหมือนเพิ่งเอามาวางอะนึกออกปะ
ใช่
เหมือนจงใจยังไงไม่รู้
น่าจะเป็นเตียงทึบเนาะถ้าเป็นเตียงทึบสวยเลย
เออถ้าสีเข้ากับสีห้อง
สีขาวอะไรเงี้ย
คือพื้นที่ของห้องมันก็พอๆกันนั่นแหละ
อืม
ทุกห้องอะไรเงี้ยมันอยู่ที่การตกแต่ง
จัดวาง
ได้
สมกับเป็นเสี่ยวจริง
ห้องนายแอบน่ากลัวอยู่นะ
เพราะว่าดูหน้าต่างดิดูหน้าต่างดิน่ากลัวไหมล่ะ
ไม่ ไฟขาวเว้ย
เออเป็นไฟแบบจริง
ใช่
นายเริ่มโวยวายละเริ่มอารยะขัดขืนละฉันมา ฉันไม่ไหวบอกผู้สิง
ผู้ชอบ
但是我说实话，但小九，
เออนายรู้ไหม
知道吗？但是我跟你讲，这你这是最好的，为什么？
อ๋อห้องในอยู่ข้างล่าง เหมือนห้องใต้บันได
อ๋อทั้งหมดนี่คือของนายหมดเลย
ใช่
เพราะว่านายเปิดออกมาก็คือเป็นห้องนายเลย
ไม่มีใครเลย
ใช่เพราะนายอยู่ข้างล่างคนเดียว
下面都是你的。
โอ้โหแต่นายไม่โอเค
Whole basement is yours.
โอ้ยแล้วเจียหยวนเจียหยวนพยายามปลอบใจ
เหมือนมีลูก
哎，小九，你有花园哎。
มีสวนดอกไม้ด้วยนะ
อุ้ยแต่มันน่ากลัว
น่ากลัวออกไปเป็นสวนเป็น
อ๋อ
มันมืดอ่ะ
ห้องนี้มันเชยมากเลย
太土了。
Living with him here. Imagine how much Chinese we can learn.
Oh my god, zero.
Zero. Oh my god, zero.
If you switch with Limo, you can be with me. Him, Boyuan.
You.
先去看 B 吧。
先去看 B 吧，好不好？
走，我们去看 B 吧。
น้อยใจน้อยใจ
Where's my bro? Where's my bro?
กินกินกินนายก็คือพอออกจากค่ายคือกินแบบ
โอ้
ใจร้ายอ่ะ
รูปแบบเตียงมันไม่โอเคเว้ยนี่ว่าถ้าเปลี่ยนเตียงแบบ
ห้องตึกเนี่ยบ้านเนี่ยต้องเปลี่ยนเตียงทุกอัน
ใช่
ต้องเปลี่ยนผ้าปูเปลี่ยนเตียง
กับผ้าม่าน
มันไม่ควรเป็นสีทึบมันควรเป็นสีสว่าง
มันแบบวัยรุ่นอยู่อะเนาะ
มิก้า you have TV.
You have TV.
โอ้โห
แล้วทีวี
ฉันว่าจงใจแกงว่ะ
ต้องเขา
คอนเทนต์
คอนเทนต์
มันเหมือนฉันว่าน่าจะคอนเทนต์น่ะอยากรู้ว่าเด็กจะทำตัวยังไง
โอ้มิกาชุดดีมากเลยอ่ะชาแนลอ่ะ
แต่พอโปรดิวเซอร์ทำอย่างงี้ใช่ปะวันนั้นก็คือติด hot search ไงคือถ้าแบบถ้าเรียบๆเหมือนทุกปีที่ผ่านมาก็อาจจะไม่เป็นที่พูดถึงอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็อย่าเล่นกับใจคนนะ
แต่เขาบอกว่ามันยังไม่ใช่ที่ที่ต้องอยู่จริงๆนี่เท่าที่อ่าน
บ้านจริงยังสร้างไม่เสร็จหรือเปล่า
สร้างไม่เสร็จ
我不知道，我真的喜欢。
สลับ
这个表情没有什么好事，我感觉。
แต่บ้านหลังใหญ่มากเลยนะทั้งนั้นอ่ะมี2ตึกเลยอ่ะ
อุ้ยห้องหลินโม
โอเค
มีกัน
我的妈呀，这是我的！
วอเตอร์ไมล์
โอ้เตียงดีมากอ๋อเขาตั้งใจ
อืม
เป็นการแกล้ง
แต่ว่าทุกห้องก็คือแบบก็คือโอแฟชั่นอยู่ดีจางเจหยวน
ห้องจางเจหยวน
真正的 king，
คิงตัวจริง
来真正 king 的房间。
我今天是你的运气王。
ต่อรองต่อรอง
โอ้โหห้องแพทริก
คนไทย
มึงแต่แบบ
โอ้แต่น่ากลัว
ผ้าม่านน่ากลัว
ไม่เอาละ
หัวเตียงก็น่ากลัว
ถ้าให้เลือกเปลี่ยนหนึ่งอย่างในห้องนี้หนึ่งอย่าง
เตียง
เปลี่ยนเตียง
หัวเตียงน่ากลัวไปมึง
เตียงแบบเหมือนมีเจ้าของ
ใช่
แจกันก็ไม่เอา
แจกันโบแดงก็ไม่ได้
อันนี้ดูมีประวัติเลยเหมือนเป็นทูบเอาทูบปักคือผีหลอก
นี่ก็ไม่โอเค
แต่ห้องมีแกคือเบาไหวโอ้
เจอไทย
ไทย
เธอแต่สีโอเคอยู่นะ สีแบบสีข้างนอกอะ
โบหยวนน่ากลัวเหมือนกันนะเป็นเตียงไม้เป็นเครื่องไม้หมดเลยอ่ะ
พี่ป๋อ
แต่พี่ป๋อไม่อะไรอ่ะ
เหมือนแบบอันที่ไหนก็ได้แต่มิกาช็อกสุดเป็นกูกูช็อก
Where? Upstairs. Three. Wait. I want
อูชั้น3เหนื่อยอ่ะ
เอ้ยเฮ้ยหลีโม่เขาไม่อยากเดิน
Do you want to exchange?
No.
You can think about.
เออ
You have to share with Patrick. So do you want to exchange? 如果我的宿舍这个 I take this. No one else can use, only me.
อ๋อ
OK，卖不出去了，我知道。 I like this one.
อ๋อฮอลลินโมต้องแชร์
แชร์ห้องน้ำกับแพทริก
你看，没人看到我的东西之后，
อ๋อแต่ถ้าอยู่ห้องนี้ก็คือได้ใช้ห้องน้ำถ้ามิกะ
แล้วก็
เดียว
คนเดียว
อ๋อไม่เป็นไรมิกะก็เปลี่ยนม่าน เปลี่ยนเตียง เปลี่ยนทีวี
คือเอาง่ายๆว่าวันแรกที่เข้าก็คือรื้อทุกอย่างออกให้หมดประชดเลย
นี่ว่าเขาตั้งใจ
ใช่น่าจะตั้งใจ
เพราะว่าห้องข้างนอกอ่ะ ดี
ใช่
ห้องน้ำก็ modern
ใช่
ใช่
ทุกอย่าง
ใช้ทุกอย่างอะ
ใช่ทุกอย่างคือ modern หมดเลย นอกจากเตียง
นอกจากของที่ถอดออก
แล้วบ้านก็ดูตึกใหม่นะ
ราชาแห่งความซวยว่าสั้น
This room, only this.
เขาอยากเห็น react น้องๆแหละ
这个占了一半。
เอาทีวีออกชีวิตดี
เมืองทีวีหลังนูนอ่ะ ไม่เห็นนานแล้วนะ
ล่าสุดเมื่อไหร่น้องดูเสาซอยเสียวเจล
有刀吗？
ดูดิห้องรับแขกดีมาก
ใช่
小九，
สวยมาก
你要嫌弃你房间的话，你愿意跟我换吗？
I'm not okay.
举手。
想跟我换房间吗？
他吗？
我
妈不，
你看
Triple kill。
我觉得我就是创造一个史上选宿舍最美的一个人，这没有之一啊！
我觉得我是最强的那个人，就没有之一啊。不，我觉得最大的其实是二人间。
但是最美是
你按一个人使用的面积来说，
因为他是一个人，
一个人的
最美，哼！再过一个星期看看谁美。
เคอหลิวได้อยู่ด้วยกัน
ใช่
เราเป็นห้องที่ดีที่สุด เราเป็นแค่คู่เดียวที่ได้อยู่ด้วยกัน
แล้วห้องดีมาก
มันคือยังไง มันคือแบบดวงอ่ะ
我这句话我比较不信，你不知道为什么。 Battle battle battle。
โอ้ battle น่ะไม่ไหวนะลูก2 วันแล้วอะที่ตอนเหนื่อย
小九没关系，你知道
โอ้น้องนายไม่โอเค
你知道吗？我到那个运动中心选到12人间
12คนที่สุดกีฬา
哎呀，差不多一样。
听不懂
慢慢你就会发现，你会苦中作乐。
你知道吗？
ปลอบใจแหละ
那个时候是苦中作乐吗？都别说了吧，我觉得房间像哈利波特曾经在他姨妈家住的房间一样。
那这样，既然大家都不想换了，是不是？
那
那就
就
回房休息吧。
回房休息了，就去睡觉
尘埃落定了，
真的，
真的
睡觉了。
我们可以休息。
你可以睡觉。
มันดูไม่สุดเนาะมันดูทุกคนดู ทุกคนดูเออทุกคนดูไม่สุดอ่ะ
เพราะว่าอุ้ยแม่งห้องนี้สวยมากเลยอ่ะ
就是怎么说呢？我的房间
คือขอไปแทนแจกันที่ห้องได้ไหม
นี่เอาของมาแต่ง
เอาไฟด้วยนะเอา
เอาไฟไปด้วย
เอาของไปแต่ง
เฮ้ยแต่ลินโมก็ไม่
ลินโมก็ไม่โอเค
เออลินโมนายก็คือแบบ
ก็ลินโมก็เหมือนตอนฉันต้องไปนอนบ้านป้าต่างจังหวัดอะ
แฮร์รี่พอตเตอร์บ้านใต้หลังคาอะไร
ใช่อะ
feeling ซวยๆลินโมบอกนายก็คือแบบขอนอนที่โซฟาตรงนี้เอ้ยแต่นายน่าสงสารนะเพราะอยู่ข้างล่างคนเดียว
ใช่มันอยู่ข้างล่างคนเดียวไง
ถ้ากลัวผีก็คือเราทุกคนไหมเอาพอไปแต่งห้องหลาย
拜拜，小九。
กูนอนนี่แหละ
你愿意跟我换房间吗，小九？
ไม่กูเกลียดลินโมที่แบบจนวินาทีสุดท้าย
นายยินดีจะได้ห้อง
เฮ้ยแล้วนายก็คือ
จะตกแต่งบ้านหลังน้อย
อ๋อ ให้ตกแต่งได้
ในสไตล์ของตัวเองยังไงกันนะ มารอคอยไปด้วยกันเถอะคอนเทนต์
แต่ห้องในก็มีห้องน้ำใช่ไหมเมื่อกี้
มันคือการจับฉลากอะมันคือดวงอะแล้วนายก็จับได้ข้างล่างอะมันโทษใครไม่ได้อะมึง
ใช่มันไม่
คอนเทนต์
คอนเทนต์
EP ต่อไปอาจจะให้น้องแต่ง
สงสารลูกเนาะสงสารลูกที่แบบดวงไม่ดี
อยู่ข้างล่างคนเดียวอะฉันว่านายไม่อยู่ห้องตัวเองหรอก
ใช่
ปีนป่าย
เจอก็ไม่อยู่
ใช่
ฉันว่าจะไปหาลิวี
แต่ก็แอบขี้เกียจขึ้นไปข้างบนเหมือนกันนะ
แต่ลินโม่อะบอกมันนายขี้เกียจเดินชั้น3
เป็นกูร้องไห้คุณหรือไม่ชอบเดินอ่ะไม่ชอบเดินขึ้นบันได
ต่อไปนายอาจจะ happy ก็ได้นะ
เออ
เข้าใจ feel ปะ
feeling
แต่นี่ว่าถ้าสมมติว่าในอนาคตสมมติถ้าห้องมันสวยมากๆอย่างเงี้ยนี่ว่าหลิววีเหมาะกับการอยู่ข้างล่าง คนเดียวรักความสงบรักความสะอาด
เออน้องสะอาดมาก
ตื่นเช้ามาเตรียมอาหารเสร็จแล้ว
ใช่
เข้าใจ feel ปะ
ไม่แต่ห้องที่อยู่ยีได้ก็เหมาะแล้วนะดูเป็น king ดูเป็นแบบ
คอนเทนต์แต่งบ้านเนาะ
เออน่าจะให้แต่งบ้าน
คอนเทนต์แต่งบ้านเนาะก็คือแบบใช้งานแบบ
ทีมงานเขาค่อนข้างมีกิจกรรมมากมายให้น้องทำอยู่แล้วอะนี่ยังเหนื่อยแทนเลยว่าแบบว่า
เหนื่อยนะ
ทุกจังหวะยิ่งน้องหลิวอะทุกจังหวะชีวิตคือคอนเทนต์อะ
คือ vlog
เออคือต้องแบบทำอะไรตลอดเวลา active ตลอดเวลาอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นคอนเทนต์แหละ เพราะว่าอย่างที่เติ้ลบอกอะข้างนอกมันเข้ากันหมด
รายการ production ยิ่งใหญ่อลังการขนาดนั้นบิ๊กเบิ้มเขาจะ feel ว่าจะแบบไม่มีไฟในห้องเลยเหรอนั่นเนี่ยว่าน่าจะตั้งใจประมาณนึง
นอนนอนอยู่แล้วเตียงลั่นแอดเดียวอ่ะ
แต่ยังชอบเตียงของก้านนะ
มี
ใครนะมิกา
มิ
เออที่แบบเป็นเหมือน
มันเป็นคอก
เออมันเป็นคอกอ่ะ
เออ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ ถ้าให้ชอบที่สุดนี่ชอบ
มันเย็น
นี่ชอบถ้าให้ชอบที่สุดเลยนี่ชอบห้องของ ไม่ชอบ
นี่ชอบของหลิวอี้
ไม่ชอบไม่ชอบห้องใครเลยอ่ะ
มัน
เตียงอ่ะ
เลือก
มันจะมีห้องหนึ่งที่สวยๆอ่ะ
ของหลิวอี้เจียหยวน
ของเจียหยวนนะเออ
เจียหยวนสวย
คือห้องทุกห้องโอเค แต่เตียงทุกเตียงไม่โอเค
อยากจะรู้ว่าตอนที่ทีมงานให้น้องเลือกอะเห็นแล้วว่าใครได้อะไร แล้วค่อยไปแปะ หรือแปะไว้ตั้งแต่ต้น
นี่ว่าแปลกไปตั้งแต่ต้น แปะไว้ตั้งแต่ต้น
หรือว่าแบบอยากแกล้งใครเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เราว่าแปะไว้ตั้งแต่ต้นแล้วก็ให้จับฉลากเลย
เพราะว่าทุกๆปีห้องมันจะฮารุฮารามาก
ใช่
แล้วพอมาปีเนี้ยถ้ามันเป็นแบบเดิมเพราะคงไม่อยากให้มันเป็นแบบเดิมอะไรเงี้ยคงอยากให้คนพูดถึง
อยาก เห็นอะไร
เขาไม่สามารถออกอีเวนต์ได้เยอะเขาไม่สามารถไปทัวร์ต่างประเทศได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องทำคอนเทนต์ออนไลน์ซึ่งเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันเลยต้องเป็นคอนเทนต์ไปหมด
อยากเห็นร้านเฟอร์นิเจอร์ที่จีนแล้วอะ
เนาะ
อยากเห็นเขาไปเลือกซื้อแบบจะเอาอะไรไปแต่งในห้อง
เฮ้ยน่ารัก
ต้องรอดู
เราก็จะได้รู้ว่าเขาชอบสีอะไร
ใช่
ใช่เราจะได้รู้ว่า taste ของเขาเป็นยังไง
ว่าแบบว่า taste เขาแบบยังไงชอบอะไรสีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ถูก
ทีมงานน่าจะแบบว่าสนับสนุนอย่างเต็มที่อยากซื้ออะไรซื้อ
อย่างที่เป็นมาก็สนับสนุนตลอด
นั่นแหละค่ะก็รอติดตามดู EP ต่อไปของ UNKNOWN Weekly INTO1 นั่นเองนะคะฝากติดตามหนังหน้าโรงด้วยนะคะในทุกช่องทางเลย Facebook Twitter IG แล้วก็ช่อง YouTube ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสำคัญที่สุดคือกดกระดิ่งค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เฮ้ยฝั่งนี้เหรอวะไม่ใช่